ากว่ามีเยาวชนรุ่นใหม่กำลังเกิดความสงสัยว่าการประกวด Miss Grand Thailand มีขึ้นเพื่ออะไร คุณเองในฐานะของผู้เข้าประกวด จะมีวิธีบอกกับเยาวชนเหล่านั้นอย่างไร เพื่อให้เขาเหล่านั้นเข้าใจถึงบทบาทหน้าที่และคุณค่าของเวที Miss Grand Thailand และสามารถยึดคุณเป็นแบบอย่างที่ดีในอนาคตได้ ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
เอมอยากบอกถึงเรื่องทางเลือกในชีวิตค่ะ เพราะว่าเยาวชนมักจะประสบปัญหากับสองอย่าง หรือไม่ก็ไม่มีทั้งสองอย่าง นั่นคือครอบครัวและการศึกษา ว่าเราสามารถมีชีวิตที่ดีได้ มีทางเลือกอาชีพ เพราะว่ามิสแกรนด์นั้นให้โอกาสกับชุมชน พัฒนาชุมชน และให้โอกาสกับคน เหมือนที่เอมมาประกวดและได้โอกาสทำงานกับชุมชน พัฒนาจังหวัดลำพูน ทั้งที่เอมไม่ได้จบการศึกษาทางนี้ เอ็มอยากให้น้องๆยึดสิ่งนี้เป็นแบบอย่างในวันที่รู้สึกว่าชีวิตไม่มีทางเลือก ว่าเราสามารถหาโอกาสได้ในทุกที่ทุกเวลา แม้แต่ในที่ที่ดูเป็นไปไม่ได้ และอย่างที่เอ็มบอกโอกาสคือสิ่งที่เราต้องหาเอง ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นบอกว่าดี อย่างคืนนี้เอ็มได้มามากมายแล้วค่ะ แม้ว่าเอ็มจะไม่ได้มง แต่เอ็มบอกเลยว่าชีวิตเอ็มสมบูรณ์เพราะมิสแกรนด์ขอบคุณค่ะ
และนี่นะครับคือคำตอบของเธอ เอ็ม จี แอล แอล